โอ้โหสวัสดีนะจ๊ะน้องๆทุกท่านโอ้โหเป็นไงเป็นไง เป็นไง อิ่มหมีพลีมันกันหรือเปล่านะโอ้โหกลับไปย้อนฟังที่เฮียพูดได้นะแต่ถ้าใครที่ เอ่อ แบบว่าอิ่มเอมปลื้มปิ่มใจเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฝากกด follow กดหัวใจหรือจะคอมเมนต์มาบอกเฮียกันหน่อยก็ได้นะว่าผลประกอบการของพวกท่านเมื่อคืนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ไบรตันนะก็ตามคาดนะเปิดบ้าน เอาชนะต้องเรียกว่าพลิกแซงดีกว่านะ พญาหงแดงนะสามประตูต่อสองก็เฮียบอกแล้วเขาได้แชมป์แล้วเขาไม่เอาอะไรแล้ว นะ โดยเกมเนี่ยนะเป็นลิเวอร์พูลนะฮะที่ขึ้นนำไปก่อนจากฮาวิเอเลียตส่วนไบรตันมาได้ประตูตีเสมอจากยาซินอายารีนะลิเวอร์พูลมาพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งจากโดมินิกโดบอสไลน์นะในช่วงใกล้จะจบครึ่งเวลาแรกและไบรตันมาได้สองประตูในช่วงครึ่งหลังนะคารุมิโตมะตีเสมอเป็น สองสอง และท้ายสุดนาที แปดสิบห้า แจ็คฮินเชลวูดก็ทำประตูชัยให้เจ้าบ้านเดอะซีเกิล เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองอิ่มเอมใจกันไปนะจ๊ะอ่ะวันนี้มาลุยกันต่อฟุตบอลที่น่าสนใจยังคงมีให้เราได้ อ่า เลือกไปกันมากมายนะอ่าพรีเมียร์ลีกมีสองคู่นะจ๊ะคริสตัลพาเลซจะเจอกับวูฟแฮมตัน ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ จะเจอกับบอร์นมัธนะ ส่วนคู่อื่นๆที่น่าสนใจมี อ่าซาอุดิโปรลีกนะอัลชาบับจะเจอกับอัลอิติฮัดอืมแล้วก็มี เอ่อ อัลกาดาชิยาจะเจอกับอัลโอลูบัชนะครับส่วนอีกคู่เป็น เอส เจ เค เฮลซิงกิจะเจอกับ อ่า เอส เจ เค ไซน่านะโอเคอ่ะ ก็จิ้มเร็วๆแบบนี้นะพาเลซกับวูฟพาเลซได้เล่นในบ้านตัวเองเพิ่งได้แชมป์ เอฟ เอ คัพมาอย่างยิ่งใหญ่นะคว่ำแมนซิตี้ได้เชื่อว่าวันนี้พาเลสเอาอยู่แน่นอนนะอืม อัลกาดาชิยากับอัลโอลูบัชโอ้โหแรงลมไหลเข้าเจ้าบ้านแบบสุดๆอ่ะ เชื่อว่า เป็นไป ตามนั้นนะสามลูกต้องมีจัดไปอัลกาดาชิยานะ ส่วนอัลชาบับกับอัลอิติฮัดเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก อัลอิติฮัดก็ทีมของพวกเบนเซม่าฟาบินโย กองเต้อะไรพวกนี้ไงอืมเพราะฉะนั้นอ่ะ วันนี้แรงลมไหลเข้าเจ้าบ้านอัลชาบับแต่เฮียชอบอัลอิติฮัดมากกว่า นะอ่ะมวยรองไปหนึ่งคู่ ส่วน เอส เจ เค เฮลซิงกิเจอกับ เอส เจ เค ไซน่า เอ่อมันชื่ออะไรวะ เอส เจ เค ไซนาโจเอลนะลีกฟินแลนด์ เฮียบอกเลยว่าชอบ เอส เจ เค เฮลซิงกิเพราะว่า ดูจาก สถิติแล้วเนี่ยชนะรวดมาทั้งสิบเอ็ดนัดที่เคยเจอกันเลยนะเพราะฉะนั้นก็ลุยใครจะไปทางไหนก็ไปทางนั้นส่วนหนึ่งคู่วันนี้ที่เราจะเน้นกันนะนะจ๊ะแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนเจอกับบอร์นมัธนะวันนี้เนี่ยเป็นเกมสุดท้ายของเควินเดอะบอยแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูสถิติ head to head กันก่อนนะจ๊ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เจอกันทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดครั้งซิตี้ชนะสิบหกครั้ง ไม่เคยเสมอกันและบอร์นมัธ ชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอืมก็คือ เมื่อฤดูกาลนี้แหละนะช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดไปดูกันสักหน่อย ซิตี้ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะนัดที่เพิ่งแพ้ก็คือ เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศให้กับคริสตัลพาเลซเนี่ยแหละ ส่วนบอร์นมัธเนี่ย ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะจ๊ะนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านพ่ายให้กับแอสตันวิลล่ามาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะ ไปดูความพร้อมกันสักนิดนึงนะจ๊ะ แมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ย ก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายอยู่แล้วนะพวกออสการ์บ๊อบจอห์นสโตนนาธานาเก้และโรดี้ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกที่เจ็บอยู่แล้วนะคนอื่นๆไม่มีเพิ่มเติม ก็เกมนี้คาดว่าจะขนผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามแน่นอนเดอะบอยต้องได้ลงเพราะนัดนี้เนี่ย เป็นนัดสุดท้ายของเขาในบ้านแล้วนะอืม ก็จะมีพวกยอสโกกวาดิโอน นะมาเตโอโควาซิส ฟิลโฟเดน แล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์รวมถึงโอมามามูชด้วยนะเชื่อว่าซิตี้เตรียมเกมมา เรียกว่า เอ่อ แก้หน้าเอาหน้าก่อนแน่นอนเกมนี้นะหลังจากที่เสียหน้ามาในนัดชิงนะส่วนบอร์นมัธของอีราโรล่าเนี่ยนะมีผู้เล่นบาดเจ็บเช่นเอเนสอูนาวอาเล็กซากอตดังโกอตตาร่าไรอันคริสตี้หรือซินิเตล่านะพวกนี้นี่เจ็บทั้งหมดแต่ผู้เล่นเก่งๆยังคง พร้อมลงสนามกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นพวกมิลอสเกอร์เกต ดีนฮุยเซนนะ พวกเอ่อ ลุยส์คุกไทเลอร์อดัมนะรวมไปถึงแนวรุกก็จะมีพวกจัสตินคายเวิร์ด เอวานนิลสันแล้วก็มาคัสทาเวอร์เนียนะ เออมาดู เข้าวิเคราะห์กันเลยแล้วกันนะแรงลมคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห ไหลเข้าเจ้าบ้านหนึ่งเสาไฟฟ้าเต็มๆนะจ๊ะ ก็อ่ะแรงจูงใจที่เฮียคาดหมายได้ก็คืออ่ะนัดสุดท้ายของเดอะบอยรวมไปถึงซิตี้ที่ต้องบังคับชนะเพราะว่าพวกเขาอ่าต้องการรักษาโควต้าการไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า เพราะฉะนั้นยังไงนัดนี้ต้องเอาหลังจากที่สะดุดกระท่อนกระแท่นมานิดๆหน่อยๆในช่วงที่ผ่านมานะ ก็อย่างที่บอกคือเกมในบ้านของซิตี้เนี่ยแข็งแกร่งมากๆอยู่แล้วขณะที่บอร์นมัธฟอร์มไม่ค่อยแน่นอน แล้วรวมไปถึงปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอย่างที่เฮียได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะ ก็แน่นอนคุณภาพผู้เล่นรวมถึงแรงจูงใจอะไรต่างๆ ชัดเจนว่าน่าจะเป็นฝ่ายครองเกมบุกสำหรับซิตี้นะ แล้วก็คาดว่าซิตี้เนี่ยแหละจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ในเกมนี้นะจ๊ะไม่ยากเกินใจ เพราะฉะนั้นฟันธงใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ปาร์ตี้อย่างแน่นอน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 ก็อย่าลืมนะจ๊ะใครที่ชอบการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ อย่าลืมกดหัวใจกด follow เป็นกำลังใจให้กัน และตอนนี้มีกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลอยู่ด้วย เข้าไปลุ้นกันได้ที่หน้าโปรไฟล์นะจ๊ะ